นี่เลยแบรนด์วีต้าพรูนพลัสลุคใหม่ ความสุขใครๆก็อยากมี แต่ถ้าเราคิดถึงแต่ความสุขส่วนตัว โดยลืมเผื่อแผ่ให้คนรอบข้าง สังคมก็จะมีแต่คนด้อยโอกาสเพิ่มมากขึ้น นั่นคือสาเหตุที่ทำให้รายการว้าวแหวนแหวนเปิดพื้นที่ของรายการให้กับโครงการดีๆที่ช่วยเหลือสังคม เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้มีช่องทางในการแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นในสังคม โดยสามารถเข้ามาอัปเดตได้ทุกเดือนเลยค่ะ ประเดิมเทปแรกกับโครงการดีๆ ที่ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่เป็นโรคต้อกระจกให้กลับมามองเห็นอีกครั้ง กับโครงการร่วมคืนแสงสว่างให้กับชีวิตค่ะ คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเราเป็นโรคต้อกระจก จะมองเห็นเป็นภาพเบลอพร่าเลือนแบบนี้ และถ้าไม่รักษาก็จะตาบอดในที่สุด ซึ่งโรคนี้พบมากในผู้สูงอายุ แต่ปัจจุบันเริ่มพบในคนอายุน้อยลงเรื่อยๆจำนวนผู้ป่วยก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้น เพราะฉะนั้นจึงเกิดโครงการร่วมคืนแสงสว่างให้กับชีวิต ที่ช่วยรักษาผู้ป่วยโรคต้อกระจกที่ห่างไกลจากแพทย์ และขาดโอกาสในการรักษา ให้ได้กลับมามองเห็นเหมือนมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ว่าโครงการดีๆแบบนี้ ใช้เงินรักษาเพียงแค่ 750 บาทต่อคนเท่านั้น ซึ่งจะช่วยคุณตาคุณยายได้มากมายขนาดไหน ต้องไปฟังจากผู้ริเริ่มโครงการ นั่นก็คือ คุณหรินทร์โชคชัยชาญ กรรมการผู้จัดการโรงพยาบาลสุภมิตร และผู้สนับสนุนใจบุญ อย่างคุณเฟออนชุมาดุรงเดช Working Woman คนเก่งค่ะ
ที่มาของมูลนิธินี้นี่มีที่มายังไงคะ
4-5 ปีก่อนนะครับเราได้ทำการออกหน่วยพอเราไปออกหน่วยเราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันยังมีคนอีกเยอะแยะมากมายที่ไม่สามารถเข้ามาถึงการรักษาพยาบาลในระบบได้นะครับเขาอยู่ไกลนะครับตาก็มองไม่เห็นเดินก็ไม่สะดวกพอเราเห็นตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้ละถ้าเราลืมแว่นแค่วันเดียวเนี่ย มันมองไม่เห็นเราก็ทรมานทั้ง1วันละแต่คนเราเนี่ยคือเขามองไม่เห็นมาเป็น5ปีมาเป็น10ปีจนกระทั่งบางคนถึงตาบอดเราก็เลยเริ่มโครงการนี้ขึ้นมา
การที่เราสามารถใช้ 750 บาทเนี่ยแล้วเปลี่ยนชีวิตคนได้เนี่ย
อืม เปลี่ยนชีวิต
มันเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากๆ บางที เรากินข้าวมื้อหนึ่งก็หมดแล้ว แต่อันนี้เนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่า
อืม
ช่วย 750 บาท 1 ตาเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาไปต่อยอดชีวิตเขาได้
อืม ใช่อีกเยอะมาก
แล้วสิ่งที่เขาทำก็ไปกระจายต่อสิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวเขาญาติลูกหลานของเขา
ค่ะ
การที่แหวนได้ลงไปพูดคุยกับผู้ป่วยต้อกระจกทำให้แหวนได้รับรู้เรื่องราวชีวิตของพวกเขา อย่างเช่นเรื่องราวของคุณลุงท่านนี้ที่เดินทางมาจากพิจิตรค่ะ
ต้องออกไปทำนาทุกวันน่ะ
โดยที่มองไม่ค่อยเห็นอย่างนั้นหรอคะ
มองไม่ค่อยเห็นมองกวางไป
ต้องควานเอา
เพราะเราเคยทำงานใช่ไหมครับตอนนี้เราทำไม่ได้ ทำไม่ได้มันก็คิดกลัวตาจะมองไม่เห็นจะบอดไปซะเลยอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยคิดสั้นหรอกนะคิดว่าทำยังไงจะให้ลูกให้หลาน โตขึ้นมาได้
พอเปิดตาวันแรกรู้สึกยังไงวันนั้น
<laughs> นั่นใจมากเลยครับ
เออตื้นตันใจขนาดไหนคะร้องไห้เลยแบบว่า
คุยอวดกับภรรยาบอกโอ้ฉันเห็นดีแจ่มจังเลย
เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยอะ วัดวาก็ไปไม่ได้แล้วไปก็ไม่เห็นผู้เห็นคน วันนี้เห็นแจ่มแจ้งดีใจจังเลยนะ
แหวนได้เห็นรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุขจากคุณตาคุณยาย จากโครงการร่วมคืนแสงสว่างให้กับชีวิตแล้วทำให้แหวนรู้สึกว่าสิ่งที่พวกเราได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนั้น บางครั้งอาจจะดูเป็นสิ่งเล็กน้อย แต่มันยิ่งใหญ่และมีค่ามากสำหรับอีกหลาย ๆ คนในสังคมค่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวที่คุณผู้ชมรอติดตาม กับการแก้เคล็ดปีชง จากคำแนะนำของอาจารย์ช้างค่ะ
สิ่งสำคัญเนี่ยต้องย้ำก่อนว่าคนที่ชงเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ดี การชงเนี่ยมันเหมือนการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเนี่ยจะเยอะ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยมันไม่ดีแน่นอน คือสิ่งที่เราต้องแก้ชงสำคัญอันดับแรกคือใจของเราเนี่ยห้ามชง เราต้องเข้าใจก่อนว่าการชงเนี่ยมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของเราของปีนั้นๆ คนที่ชงแล้วโอกาสที่จะรวยขึ้นมีเยอะนะการชงเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับแม่เหล็กคนละแบบประเภทกัน
อืม
มันจะมีพลังเหนี่ยวนำที่ค่อนข้างจะแรงนะครับเบาๆหน่อยเนี่ยก็จะเป็นปีมะเสงเองนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เกิดในปีมะเสงอาจจะไม่ได้น่ากังวลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด้วยจังหวะของดวงดาวเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องที่หงุดหงิดรำคาญใจเท่านั้นเอง
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือปีวอกหรือว่าปีลิง ก็ถือว่าเป็นปีที่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานนะครับเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยคนปีลิงเนี่ยจะมีบรรยากาศในการทำงานใหม่ๆ โอกาสที่มันจะเกิดกับความขัดแย้ง เกิดการแตกแยกกันเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ง่าย
ค่ะ
ปีที่เปลี่ยนแปลงแรงขึ้นมาอีกนะครับก็คือปีขานนะครับแต่ปีขานเนี่ยอาจจะ
ปีขาน
เรื่องของสุขภาพ และคำว่าชงจริงๆเนี่ยเราใช้กับปีเดียวคือปีกุล
อืม
ปีกุลเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ชงนะครับ
100%
100% ที่เหลือเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นปีที่ร่วมชงนะครับคนปีชงเนี่ยเราก็จะทราบกันดีว่าบางคนอยู่ในช่วงปีใหม่นะครับก็อาจจะไปไหว้พระตามวัดตามศาลเจ้า
ทำบุญเยอะ
ถ้าคุณไปในวัดที่เป็นแบบศาลเจ้าหรือวัดจีนเนี่ยก็จะมีเทพองค์หนึ่งนะครับเรียกว่าเทพไท้สวยเอี้ยเป็นเทพเจ้าที่ดูแลในเรื่องของปีชง
ๆค่ะ อ่า
เรียกว่าดูแลคุ้มครองดวงชะตาแต่ละปีนะครับดังนั้นเวลาใครไปไหว้ตามวัดจีนเนี่ยก็ ต้องหาให้เจอนะเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการเนี่ยบางทีอยู่ทั่วประเทศ
ค่ะ
แถวบ้านไม่มีหรอก
โอ้แล้วจะไปไหว้ที่ไหนล่ะ
ไหว้ที่ไหนนะครับไปแบบวัดแบบเราที่เราเคยไปกันได้นะแบบไทยๆเราเนี่ยนะครับก็ไปขออนุญาตเจ้าวาดสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาชื่อนามสกุลของเราเนี่ยวางไว้ในโบสถ์
อ๋อ
เก็บไว้ในโบสถ์เพราะในโบสถ์จะเป็นที่ที่พระเนี่ยมีการทำสังฆกรรมคือการสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นอะไรกันเป็นประจำเนี่ย
ค่ะ อื
ก็เป็นการเสริมมงคลให้กับตัวเองได้
ม
แล้ววันนี้นะครับผมก็มีนะครับเป็นยันเทพเจ้าไทเฉยเอี๊ยะสำหรับคุณผู้ชมในรายการนะครับ
ค่ะ สำหรับใครที่ปีชงต้องพกไว้เลย
10 รางวัลเสริมกำลังใจ
เสริมกำลังใจนะคะสำหรับปีชงก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยทาง Facebook ข้างล่างนี้นะคะ
คือต้องย้ำนะครับว่าในเรื่องของโหราศาสตร์หรือว่าในเรื่องของดวงชะตาเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นหลัก
ใจของเรา
ใช่นะครับเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นจริงนะดังนั้นเนี่ยถ้าหากเราอยากมีอนาคตที่สดใสอนาคตที่ดีเนี่ยนะครับการ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบกรรมที่ดีในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราควรกระทำนะครับ
ค่ะ
อย่าไปกังวลอย่าไปเครียดกับดวงชะตาซึ่งทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ดวงดีแล้วก็ไม่ดีเป็นเรื่องปกติอะไรที่มันดีอยู่แล้วเราทำให้มันเต็มที่โอกาสที่ปีมะเส็งนี้จะเป็นปีที่เรามีความสำเร็จในชีวิตก็จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ
วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ช้างมากเลยนะคะที่มาให้ข้อแนะนำดีๆต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะอาจารย์
สัปดาห์หน้าพบกับเทรนด์เสื้อผ้าหน้าผมในปีนี้ถ้าไม่อยากเอาติดตามให้ได้ในรายการว้าวแหวนจันทร์หน้านะคะ
อ๋อวาย อ๋อแหวนแหวนเหรอ
เขาดีไซน์เองอันเนี้ย อันนี้ดีไซน์แล้วแหวนไปตัดมาให้เป็นเซอร์ไพรส์เขาใช่
เหรอ
พี่สั่งตัดตามแบบเป๊ะเลย
แอลลี่ ติดต่อคนนี้เลย ติดต่อไว้เลยคนนี้แหละทำเสื้อผ้าให้
ขำอะไรเด้อ คนลุมอ่ะ น่ากลัว ว้าวแหวนแหวน